สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับก็หลังจากที่ป .หก เรานะครับได้ไปถึงนะ เออ ตัดฉากไม่หมด หลังจากที่ป .หก เรานะครับได้ทำการสอบ Pre โอ เน็ต นะครับเป็นการเตรียมตัวที่จะสอบ โอ เน็ต นะครับไป ไปกันแล้วนะครับคุณนิโคโอ๊ตจะมาเฉลย นะบางคนบางคนอาจจะยังเอ่อบางน่าจะทำเสร็จกันทุกคนแล้วนะครับวันนี้โค้ชจะมาเฉลย ข้อเขียนนะครับนะบอกวิธีการคิดบอกวิธีการทำนะครับว่า มันคิดอย่างไรทำอย่างไรนะครับ อ่ะไปดูกันเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะข้อเขียน โอ เน็ต มีสองข้อนะครับเราพูดเรื่องนี้กันไป ตลอดสัปดาห์นี้เราพูดเรื่องข้อเขียนของ อ่า โอ เน็ต เนี่ยมากันทั้งสัปดาห์เลยนะครับวันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า มันเป็นอย่างไรไอ้ข้อสอบเตรียมสนามอันนี้นะครับเตรียมสอบเตรียม โอ เน็ต อันนี้นะครับ อ่ะ อ่ะใครจำได้ครับมีเด็กผู้หญิงคนนึงอ่ะนะครับกำลังมอบน่าจะเป็นตุ๊กตานะ ให้กับเด็กนะครับสิ่งที่เห็นเลยเนี่ยนะครับสิ่งพอเราเจอ พอเราเจอไอ้เจ้า เอ่อการ พอเราเจอข้อสอบแนวนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำคือ เอ่อตรวจสอบนะครับตรวจสอบก่อนว่า ตรวจสอบก่อนว่าไอ้รูปที่เขาให้มาเนี่ยมัน มันมีความ มันมีอะไรมันมีรายละเอียดตรงไหนบ้างในรูปนะครับเพราะว่าเราต้องการหาสิ่ง สิ่งที่ต้องหานะครับคือแนวคิดสำคัญของรูปก่อนนะ ไม่ใช่แค่แต่งเรื่องเฉยๆนะลูกนะ อ่ะเขาบอกว่าแต่งเรื่องจากภาพอ่าความยาว สี่ถึงเจ็ด บรรทัดไม่ใช้คำย่อไม่ใช้คำทับศัพท์ใช้คำไทยมาตรฐาน เขียนเป็นบทร้อยกรองคือไม่ห้ามใช้กลอนนะครับนะถ้าเกินเจ็ดบรรทัดก็ตรวจถึงแค่บรรทัดที่เจ็ดเท่านั้น นะครับสิ่งที่ต้องหาอย่างแรกเลยนะครับคือ แนวคิดสำคัญ แน่นอนนะครับทุกภาพเนี่ยมีสิ่งที่เขาต้องการจะสื่ออยู่ นะครับภาพนี้ก็เช่นกันนะอย่างภาพที่โค้ชเคยทำเป็นงานนะครับภาพที่เป็นเด็กเก็บขยะที่ ที่ชายหาดนะครับภาพนั้นแนวคิดสำคัญคือการมีจิตสำนึก อ่าการมีจิตสำนึกใครตอบเกี่ยวกับใครเขียนแต่งเรื่องเกี่ยวกับการความมีจิตสำนึกความมีน้ำใจความเห็นแก่ส่วนรวมใครใคร แต่งเรื่องเกี่ยวกับประมาณนี้ถือว่าผ่าน ส่วนเรื่องนี้นะครับถ้าเห็นกันแบบชัดๆเลยนะครับแนวคิดของเรื่องนี้คือ ความมีน้ำใจนะครับความมีน้ำใจที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วว่ามีพ่อแม่แน่นอนแหละแล้วคนนี้เขาก็เป็นลูกแหละนะครับและนี่ก็เป็นคนที่ยากไร้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คอยรับของจากพ่อลูกคนนี้ที่มีพ่อมีแม่ นะครับ การแต่งเรื่องนะครับนะแน่นอนว่าพอเป็นคำว่าเรื่องนะ พอเป็นแต่งเรื่องนะครับก็ต้องมี ตัวละคร นะครับเราเห็นเป็นเด็กเป็นพ่อเป็นแม่เราต้องสร้างเป็นตัวละครให้มันนะครับอาจจะชื่อเป็น เป็นหนูนิดหนูหน่อยหนูแดงอะไรก็ได้นะอ่านี่อาจจะเป็นอ่า A กับ B อะไรก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่นะครับต้องมีตัวละครนะ พอเป็นเรื่องก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอ่าเรื่องอ่า ลำดับเรื่องนะครับ ลำดับเรื่องคืออะไรลำดับเรื่องคืออ่ามีตอนต้น ตอนกลางตอนจบ นะครับนะเรียงไล่เรียงกันไปอย่างอย่างสมเหตุสมผลนะครับอย่างมีเรื่องราวนะครับวิธีการเขียนไม่ยากถ้ารู้หลักแนวเรารู้แบบนี้ก็สามารถเอาไปก็สามารถตอบข้อนี้ได้ง่ายๆนะครับข้อเขียนภาษาไทยมันมีทุกปีนะครับอย่าทิ้งนะลูก นะอย่าทิ้งนะเห็นข้อเขียนเยอะจังเลยอย่าไปทิ้งนะครับ หนึ่งหาแนวคิดสำคัญให้เจอสองเขียนให้มันเป็นเรื่องนะคือมีตัวละครมีลำดับเรื่องราวทำได้สองข้อนี้ยังไงก็ได้คะแนน นะครับเกินครึ่งเกินครึ่งโค้ชบอกเลยสมมติถ้าถ้าถ้าข้อข้อยี่สิบเอ็ดเนี่ย อันนี้มันคือข้อยี่สิบเอ็ดนะลูกถ้าข้อยี่สิบเอ็ดเนี่ยเต็มสิบถ้าทำได้ตามที่โค้ชบอกสองข้อยังไงก็เกินห้าเกินเจ็ดแน่นอน นะครับทีนี้โค้ชก็ทดลองแต่งมานะครับอ่าลองดูนะหนูนิดเป็นเด็กดีมีน้ำใจวันหนึ่งหนูนิดกับพ่อแม่เดินไปอ่ะเปิดดูโทรทัศน์ได้ยินข่าวเกี่ยวกับการรับบริจาคให้ผู้ยากไร้ในจังหวัดที่มีเหตุการณ์อุทกภัย นั่นน่ะก็คือน้ำท่วมนะครับ หนูนิดได้ออกความคิดเห็นให้คุณพ่อกับคุณแม่ รวบรวมของเพื่อไปบริจาคกับผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเล่นรวมถึงตุ๊กตาตัวเปิดของตัวโปรดของหนูนิดพอถึงวันที่กำหนดนะครับพ่อและแม่หนูนิดได้ไปบริจาคของชาวบ้านและเด็กๆในหมู่บ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม อ่าที่ประสบภัยน้ำท่วม เขาได้ชมหนูนิดว่าเป็นคนมีน้ำใจจริงๆหนูนิดรู้สึกมีความสุขกับการให้นะครับเห็นไหมมีการลำดับเรื่องราวเรารู้แล้วเรามันจะไปจบที่การมีน้ำใจของหนูนิดเนี่ยเราก็สร้างเรื่องราวให้มันโค้ชเปิดสร้างเรื่องราวให้มันไปเปิดดูโทรทัศน์แล้วก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับการรับบริจาคอะไรก็ว่าไปนะครับ พอพยายามพูดให้มันเป็นเรื่องราวโดยที่ไปจบ ไอหัวใจสำคัญหรือแนวคิดสำคัญของภาพให้ได้ นะครับนี่คือวิธีการทำข้อยี่สิบเอ็ด ส่วนข้อยี่สิบสองนะครับนะอันนี้ก็ครูก็มาจากที่เราทำกันเลยนะ จงสรุปใจความสำคัญนะครับและสรุปมาไม่เกินสามบรรทัด อ่ะโค้ดก็ทำมาแล้วแหละนะครับมันอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วมันจะผุดขึ้นมานะ อ่ะมาดูทีละย่อหน้านะครับนะโค้ด ซูมให้ดูเป็นย่อหน้าไปนะ เช็คก่อนนะเช็คเทปก่อน อ่านะครับ เรามาดูกันทีละย่อหน้านะครับย่อหน้าแรกเขาบอกว่าการติดเชื้อโควิดนับเป็นโรคที่ส่งผลกระทบทางระยะสั้นระยะยาวนะครับเพราะการติดเชื้อร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นเพื่อไปจับกับเซลล์โปรตีนอ่า โปรตีนของอวัยวะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเป็นผลของอวัยวะนั้นได้รับความเสียหายส่งผลกระทบไปไปทั่วร่างกายโดยระดับความรุนแรงขึ้นอยู่กับความรวดเร็วในการรักษาและการกำจัดเชื้อโรคโควิดในร่างกายเพราะนี้เรียกว่าโควิดระยะยาวนะครับอ่ะอันนี้สำคัญแน่นอนอะไรไม่สำคัญเอาออก การติดเชื้อโควิดนะเป็นโรคที่ส่งผลกระทบทางระยะสั้นระยะยาวนะครับทุกคนรู้แบบนี้นะ นี่คือสิ่งที่สำคัญ หลังจากนั้นพอหลังคำว่าเพราะปุ๊บรู้ทันทีนี่คืออีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะลูกถ้าหลังคำว่าเพราะเจอคำว่าเพราะปุ๊บรู้ทันทีไอ้ที่อยู่หลังคำว่าเพราะนั่นนะไม่สำคัญแน่นอนไม่ต้องเอามาเพราะมันต้องการจะขยาย อะไรที่มันเป็นส่วนขยายมันไม่สำคัญนะครับ โดยระดับความรุนแรงจะขึ้นอยู่ความรวดเร็วในการรักษาอันนี้อันนี้สำคัญ นะ เราก็ทำมันพูดเรื่องใหม่แล้วว่าการความรุนแรงของการติดเชื้อมันขึ้นอยู่ความเร็วในการรักษา นะครับเราเรียกว่าภาวะนี้ว่าโควิดระยะยาวเขาก็สรุปมาให้ว่าไอ้ที่เขาพูดมาเนี่ยมันคือโควิดระยะยาว ทีนี้ ย่อหน้าแรกก็ประมาณนี้นะครับการติดเชื้อโควิดส่งผลกระทบทั่วร่างกาย ขึ้นกับความเร็วในการรักษาเรียกโดยรวมว่าโควิดระยะยาวนะครับ ประมาณนี้นะส่งผลไปทั่วร่างกายโค้ดเพิ่มอันนี้ไปหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะถ้าถ้าจับตรงนี้ไปเขียนก็จะได้ประมาณบรรทัดหนึ่งนะครับอ่ะไปต่อ สองอันนี้โค้ดเอามารวบมาเลยสองสองย่อหน้านะครับโควิดระยะยาวคืออะไรเขาก็ขยายต่อมาเป็นภาวะที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังได้รับเชื้อ นะครับ อาการมีตั้งแต่รุนแรงไม่รุนแรงนะครับก็ทำให้ร่างกายทรุดโทรม โดยภาวะแทรกซ้อนเนี่ยเหล่านี้คือ ส่วนขยายหมดเลยนะครับเป็นภาวะที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยโควิดหลังจากได้รับเชื้อ นะครับแค่นี้พอนะครับรู้แล้วทีนี้ก็มาบรรทัดล่างเขาบอกว่าซึ่งการหลังติดเชื้อโควิดร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ นะครับก็พอแค่นี้เรารู้แล้วว่าเออย่อหน้านี้พูดง่ายๆคือเราต้องการจะหาว่าย่อหน้านี้เขาต้องการจะพูดเรื่องอะไรย่อหน้านี้เขาก็บอกว่าโควิดระยะโควิดระยะยาวมันคืออะไร พอเราอ่านบรรทัดแรกจบเรารู้แล้วโอเคแค่นั้น หลังจากนั้นคือการขยายนะครับนะหรือใครจะเพิ่มมาเนี่ยมีตั้งแต่อาการรุนแรงจนถึงทำให้ร่างกายทรุดโทรมอันนี้ก็ไม่ต้องพูดก็ได้ นะครับ อันนี้หรือใครจะเพิ่มตรงนี้ก็ได้ภาวะแทรกซ้อนโควิดเกิดขึ้น หนึ่งถึงสอง เดือน นะครับได้เหมือนกันนะแต่ต้องเขียนให้พอนะสามบรรทัดห้ามเกินนะครับ จึงจำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหลังจากพอเขาบอกเขาบอกว่า พอเขาบอกว่าอ่ะ ต้องปฏิบัติตามมาตรการถูกไหมการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไอ้คำว่ามาตรการเนี่ย นะดูดีๆนะไอ้คำว่ามาตรการการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นเขาก็พูดอยู่ว่าใส่หน้ากากหมั่นล้างมือ มันคือการขยายคำว่ามาตรการหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใส่หน้ากากแล้วเจลแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รับประทานอาหารอาหารร้อนเป็นการขยายคำว่ามาตรการหมดเลยเอามาแค่ตรงที่สำคัญอันไหนเป็นส่วนขยายไม่ต้องเอามานะครับ ก็ประมาณนี้โควิดระยะยาวหรือภาวะที่ผู้ป่วยซึ่งหลังติดเชื้อร่างกายจะสร้างภูมิสามารถติดซ้ำได้จึงต้องมีมาตรการป้องกันเชื้อโควิดที่เคร่งครัด จบนะครับเขียนรวมกันก็ได้ประมาณสามบรรทัดนี่โค้ชเอามาเขียนรวมให้ดู นะครับที่สรุปไปเมื่อกี้ก็ได้ประมาณสามบรรทัด นี่คือวิธีการทำนะครับข้อยี่สิบสองนะ ก็อ่านโดยรวมก็จะเป็นการติดเชื้อโควิดจะส่งผลกระทบไปทั่วร่างกายขึ้นกับความรวดเร็วในการรักษาเรียกว่าโควิดระยะยาวโควิดระยะยาวเป็นภาวะหรืออาการที่ขึ้นกับผู้ป่วย ซึ่งหลังติดเชื้อร่างกายจะสร้างภูมิและสามารถติดซ้ำได้จึงต้องมีมาตรการป้องกันการติดเชื้ออ่ะติดตกคำว่าติดไปคำหนึ่ง อ่ะป้องกันการ ติดเชื้อนะครับโควิด สิบเก้า ที่เคร่งครัด ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการทำนะใครไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดือนหน้ามีให้แก้ตัวคือ โอเน็ต ของจริง รอบนี้เราเริ่มรู้วิธีการทำแล้วนะครับเดี๋ยวโค้ชจะหามาให้ทำ หาช่วงนี้จะเป็นช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเดี๋ยววิชาวิชาครูโอ๊ตนะวิชาภาษาไทยนะจะหามาให้ติวเรื่อยๆนะครับนะ หรือเอา พี โอ เน็ต นี่แหละมาสอนว่าวิธีข้อนี้คิดแบบไหนข้อนี้คิดแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับก็วันศุกร์ อาทิตย์นี้ก็ไม่มีการบ้านสักสัปดาห์หนึ่งนะครับใครที่ ยังค้างงานเก่าของภาษาไทยก็สอบถามครูโอ๊ตได้ในไลน์กลุ่มไลน์ส่วนตัวก็ได้วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับครูโอ๊ตขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ